สบายดีสบายดีท่านผู้ชมเนาะ เช้ามื้อนี้เฮาพามาเบิ่ง ต้นบักทุเรียนต้นนี้เนาะอายุ1 ปีเนาะ ที่ว่ามันก็เป็นพุ่มเป็นใบงามคือกันนั่นแหละ แต่ เฮาก็ได้ตัด ต้นมันเพราะว่า มาเบิ่งแล้วมันบ่เจริญออกงามเนาะใบมันร่วงมันหยังเนาะ กลายเป็นว่าเฮา ต้นบักทุเรียนนี่มันแพ้ปุ๋ยเนาะ แต่ปุ๋ยยูเรียเขาใส่ ออกมือนึงนี่แหละไปแต่ว่ามันกำมือกับสิว่าแม่นเนาะ ใส่บริเวณรอบต้นมันเนาะ ห่างโคนมันออกไปมันเนี่ย เฮาถามว่ามันความว่ามันหลายบ่นี่คือในความรู้สึกเฮามันก็บ่แม่นว่าหลวงหลายเนาะ แต่ว่า เฮามาเบิ่งศึกษาในที่ว่าเขาเจ้าเฮ็ดประสบการณ์มาก่อนนี่ ต้นนี้แหละมันปริมาณปุ๋ยยูเรียนี่มันก็หลายเนาะ <coughs> มันก็หลายปานนี้การ ดูดขึ้นไปกินไปล่ำเลี้ยงไปเลี้ยงงาเลี้ยงต้นเลี้ยงใบอย่างมันนี่แหละ มันก็เกิดเป็นใบปลายใบแห้งลงมาเนาะ ใบแห้งลงมาเรื่อยๆเฮาก็ใบก็ค่อยร่วงค่อยยังค่อย ทิ่มใบเลยเนาะ ก็เริ่มแห้งเริ่ม ทยอยทิ่มใบทิ่มยังลงมาเนาะ วันนี้เฮาก็มาตัดลำต้นเบิ่งว่ามันเป็นหยังมันคือเป็นแนวนี้เนาะ ช่วงแล้งน้อยหนึ่งเนาะเฮาก็บำรุงต้นอยู่ มุงตะแลนกันแดดนั่นแหละ พอเป็นลักษณะนี้เฮาก็เลยตัดลำต้นออกเบิ่งเนาะ เป็นว่าต้นลำต้นมันนี่ บ่องเทิงลงมานี่มันก็แห้งเนาะ เฮาก็ตัดไว้ครึ่งนึงบัดนี้ แล้วก็มีงาอยู่ลุ่มอยู่เฮาก็ปล่อยงาสองงาไว้เนาะ อยู่มากับใบร่วงอีกเฮาก็คิดว่า เฮาใส่ยาเร่งหากเร่งหยังบำรุงแหละก็คิดว่ามันสิฟื้นได้เนาะ บัดนี้มันก็ร่วงหมดเฮาก็เลย ไปเบิ่งงาน้อยที่เหลือเนาะ อยู่แถวโคนต้นเนาะ ก็เลย เบิ่งแล้วมันก็ มันเฮาอยากรู้ว่ามันเกิดจากสาเหตุหยังเนาะ ที่แน่ๆก็คือ จากปุ๋ยยูเรียเนี่ยที่เฮาใส่ เฮาก็เลยขุดเอาบักจกขุดเบิ่งรอบๆเนาะ ขุดเบิ่งหากเบิ่งหยังเข้าไปเนาะกลายว่าเป็นหากนี่เป็นหากใหม่หาก แห้งหมดเนาะจากที่ว่ามันตายมันเค็มปุ๋ยยูเรียนั่นน่ะ แต่ก่อนที่เฮาสิเนี่ยเฮาก็ได้เอา บริเวณนาดินนี่ขวดดินออกหมดเลยเด้นาดินนาปุ๋ยที่ยูเรียเฮาใส่เนาะ ก็คือว่ามันฝืนมันบ่ฝืนเนาะ สุดท้ายพออันนี้เฮาก็เลยแบบ เอากระจกกลเบิ่งเลยนะ ก็เพราะว่าจั่งใดมันก็คือสิบ่แตกยอดแตกไปได้แล้วว่าซั่น ก็บ่เห็นงาเห็นหยังแตก ขุดขึ้นมากลายว่าเป็นฮากใหม่ฮากแห้งหมดเลยเนาะ ตามนี่แหละ ตามรูปตามภาพที่เห็นนี่เนาะ ก็จั่งว่าเฮาก็มาเบิ่งว่า การใส่ปุ๋ยนี่มันต้องใส่แบบว่าค่อยค่อยค่อยอ้อยไปนั่นแหละ ไทบ้านเฮาเอิ้นน่ะ ค่อยหยอดไปเนาะ ให้ห่างลำต้นมันไป ที่เขาบอกว่างามันเทิงไส ปุ๋ยมันก็อยู่นั่น เฮาก็ใส่บริเวณพุ้นแหละ รอบๆไป ใส่น้อยๆเอาเนาะ ถามว่าใส่ได้บ่ ยูเรียก็ใส่ได้ แต่ต้นอื่นเฮาก็ใส่คือกัน มันก็บ่ได้เป็นหยังเนาะ